สวัสดีครับ ผมนายสรันบุญร่วมครับ
สวัสดีครับผมนายภูสิทธิ์สมแก้วครับ วันนี้เราจะมาสาธิตการเก็บตัวอย่างน้ำครับ
อุปกรณ์นะครับ ก็มีขวดเก็บตัวอย่างน้ำนะครับ วิธีใช้นะครับหย่อนขวดเก็บตัวอย่างน้ำไปประมาณ 50เซนติเมตรนะครับ พอถึง 50เซนติเมตรก็ดึงจุกออกนะครับ แล้วก็ดึงขวดเก็บตัวอย่างน้ำขึ้นมาครับ
งั้นเราไปชมการสาธิตการทดลองเลยครับ เราจบการสาธิตการทดลองแค่นี้ครับ
สวัสดีครับ
ครับ